สวัสดีครับ ก็วันนี้มารีวิว เครื่องทำน้ำแข็งนะครับผมสามหนึ่งห้าของนิวตันมือสองนะครับผม ตัวนี้ก็เราทำอ่าบิวใหม่ทั้งตัว บิวอะไรบ้างนะครับผมก็ทำความสะอาดภายนอกก่อนละอันดับแรกอันดับสองก็คือดูระบบไฟแล้วก็แว็กน้ำยาถ่ายน้ำยาใหม่แล้วก็อ่าถ้วย ตัวถ้วยนะครับตูดถ้วยเนี่ยเราเป่าตะกั่วออกหมดเลยแล้วใช้เงินแท้ๆนะครับผมเชื่อมตูดถ้วยครับก็คือเปลี่ยนบล็อกใหม่ เปลี่ยนบล็อกใหม่หนึ่งแล้วก็เปลี่ยนลูกยางใหม่ลูกยางที่ที่สำหรับมันนะครับเปลี่ยนใหม่หมด เข้าไปดูกันครับ ตัวนี้เดินเครื่องได้ประมาณสักชั่วโมงละแต่น้ำแข็งก็เริ่มหนาขึ้น เห็นไหมฮะทีแรกจะบางๆอย่างนี้ นี่มันเริ่มหนาขึ้นแล้วเป็นน้ำแข็งชนิดนี้นะฮะตัวนี้สามหนึ่งห้ารุ่นนิวตันสามหนึ่งห้านะครับผมขายที่แปดหมื่นห้าพันบาทครับผมตัวนี้อ่าเราส่งมาที่แพนัชชาสะพานพระนั่งเกล้านะครับผมเป็นร้านอาหารใหญ่โตมโหฬารเลยสวนอาหารอร่อย อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวเย็นนี้ผมพิสูจน์ให้ครับนะฮะมองเห็นสะพานไหมไม่เห็นออกไปข้างนอกหน่อยคือโอ้ยแสงมันเยอะอะพี่อืมสวัสดีครับ
ผลิตได้ยัง